และก็ขอขอบคุณ 14 ล้านเสียงที่เลือกผม ผมพร้อมแล้วกับตำแหน่งนายกรัฐมนตรี คนที่ 30 ของไทย
ยินดีด้วย
พร้อมรับใช้พี่น้องประชาชน
ยังไม่ได้เป็นสักหน่อย
ประกาศบัดนี้ถึงเวลาโหวตเพื่อแต่งตั้งนายพิธี แซ่ลิ้ม
ข้าเอง
เป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไป
ไม่เห็นชอบครับ
เห็นชอบค่ะ
เห็นชอบครับ
ไม่เห็นชอบเป็นอย่างยิ่งค่ะ
งดออกเสียงค่ะ
สารแหน่
สภามีมติไม่เห็นชอบให้นายพิธี แซ่ลิ้มดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี
แล้วเราจะเลือกตั้งกันไปทำไมวะ
ขอปิดการประชุม
สมน้ำหน้ามันนะ
สะใจจริงๆ
ไอ้พวกนี้
ขอเชิญทุกท่านติดตามชมอุปรากรจีนล้อการเมืองแห่งมหาวิทยาลัยวิชาธรรมศาสตร์และการเมืองได้ณ บัดนี้
สายวาโยและวารีมิคอยท่า อนิจจาเมืองไทยน่าเศร้าหนอ9 ปีล่วงผันผ่านไม่รั้งรอ ใจจดจ่อต่อผลการเมืองไทย
แผ่นดินนี้ต้องเดินหน้าเราทำแล้วทำอยู่และทำต่อ
พรรคเพื่อใครปิดสวิตช์สวปิดสวิตช์3 ปคนไทยมีกินมีใช้มีเกียรติมีศักดิ์ศรีไปพร้อมๆกันค่ะ
เฮ้ย
เอา
เอาอะไรน่ะแย่งไปได้ยังไง
คะแนนเสียงของข้า
เอาคืนมานะ
ข้าไม่ให้หรอก
อีมันใจนักเด็กนี่
ประชาชนของข้ารักข้าไหม
ไม่รักหรอกอย่า
โอ้ย
นี่แน่ไอ้นี่ ที ไอ้สมน้ำหน้า
ไปเลยนะไอ้แก
มันไส้นัก
เอามา
ปัญหาของพี่น้องประชาชนมีมากมายสโลแกนของเราพูดแล้วทำนำด้วยกัญชาเอาสายเขียวว่าไง
เลือกด้วยความหวังมีเราไม่มีลุงเลือกพรรคก้าวไปประเทศไทยไม่เหมือนเดิม
มาเลย
น่ากลัวจัง
ไม่ยอมไม่ชนะหรอก
นี่แน่
ระวังนะคะท่าน
นี่
เดี๋ยว
พักบ้ากัญชานี่แน่
นั่นแหละ
โอ้
นี่แน่ เป็นของข้าละ
ของข้าเท่านั น
ของข้า
ของข้า
มา
ของข้า วันนี้ได้กลับมายานแม่มีความสุขจริงแท้เชียว และก็ขอขอบคุณ 14 ล้านเสียงที่เลือกผม ผมพร้อมแล้วกับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคนที่ 30 ของไทย พร้อมรับใช้พี่น้องประชาชน
ยังไม่ได้เป็นสักหน่อย แกเป็นใคร พูดจาซีสัวจะเป็นไปได้ยังไง คดีควบคุมหุ้นสื่อโอทีวีก็ยังคงอยู่ แถมยังไม่ทันได้ผ่านด่านสว
ใช่
ก็ชัดหน้าชูคอซะแล้ว ไม่เหมือนผู้นำคนดีคนเดิมของข้าผลงานก็ตั้งมากมาย
เช่น
ไม่ว่าจะเป็นรถไฟฟ้าทั่วกรุง
สัมปทานเจ้าสัว
ปรับปรุงคลองอ่องอ่าง
แจวแจว
สร้างเมืองอัจฉริยะ EEC
อ๋อ แต่ตอนนี้ลุงตู่อยู่ไหนอยู่ไม่ไกลไม่ไกลแล้วไปอยู่ไหนแล้วล่ะ
บ้านพักหลวงหรือเปล่า
ข้าขอเป็นผนังทองแดงกำแพงเหล็ก
ปรสิต
ให้พรรคก้าวไปได้เป็นผู้นำคนใหม่ของประเทศไทย
ขอบคุณ
อย่าลืมสิ ยังมีอีกตั้ง 25 ล้านเสียงที่ไม่ได้เลือกเจ้า
ใช่
แถมยังสนับสนุนให้ไม่มีกฎหมายคุ้มครององค์ฮ่องเต้
ก็บอกว่าแก้ไข
แบบนี้ใครจะไปเลือกเจ้า
ใช่ใช่
นี่ถ้าข้าออกกฎบันหัวไอ้พวกล้มล้างสถาบันให้สิ้นซาก พวกเจ้าจะยอมไหมล่ะ
ไม่ยอมหรอก
แหมแหมแหม อยากได้ตำแหน่งจนใจจะขาด แต่แผ่นดินนี้ยังมีสถาบันที่เราเคารพรัก
ใช่
เจ้าคิดจะแก้ไขมาตรา 11 12
พวกนี้ละคุณ
อีกไม่นานก็คงโดนยุบพรรค
โดนแน่
โถโถเลิกเสพข่าวจากก๊อปนิวล้างสมองซะก่อนเถอะ
ก็ข่าวเขาดีอ่ะ
ดังขึ้นอีก
นั่นแหละดีมาก
ข้าแค่มาแก้ไขมาตรา 11 12 ไม่ได้มาล้มล้างราชวงศ์
เข้าใจ
จำไว้ด้วย
ซุ้มแหล
เสียงอะไรอ่ะ
ข้ารอมาตั้ง3 เดือน
อ๋อถึงเวลา
ถึงเวลาแล้วถึงเวลาแล้ว
แล้วแน่เลย
ประกาศ บัดนี้ถึงเวลาโหวตเพื่อแต่งตั้ง นายพิธี แซ่ลิ้ม
ข้าเอง
เป็นนายกรัฐมนตรี คนต่อไป
ไม่เห็นชอบครับ
เห็นชอบค่ะ
เห็นชอบครับ
ไม่เห็นชอบเป็นอย่างยิ่งค่ะ
งดออกเสียงค่ะ
สารแหน่
สภามีมติไม่เห็นชอบให้นายพิธี แซ่ลิ้มดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ขอปิดการประชุม
เลือกตั้งกันไปทำไมวะ
สมน้ำหน้ามันนะ
สะใจจริงๆ
ไอ้พวกนี้
วันนี้เป็นวันที่แน่ชัดแล้วว่าองคาพยพแห่งอนุรักษ์นิยมไม่ยอมให้เราเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาล <laughs> จากเสียงของพี่น้องประชาชน
ใช่
ขอเสียงโฮให้ดังๆกับพวกมันหน่อยแล้ว
ไอ้พวกนี้
โฮเข้ามา
นั่นแหละเอาอีกเอาอีก
เอาอีกนั่นแหละดี
เงียบเดี๋ยวนี้นะ
เฮ้ย
มาก
ดีมาก
เฮ้ย น้อยจะโฮเฮอะไรกัน เลิกบ้าจี้ตามไอ้นายกโซเชียลได้แล้ว
ใช่
โดนเขาหลอกใช้ ก็ยังไม่รู้ตัวอีก สถานการณ์แบบนี้ข้าบอกได้เลยว่ามันจบแล้วครับนาย
เจ็บจี๊ด
สะใจ
อ่อนประสบการณ์แบบนี้ถึงไม่ผ่านเสียงอันสูงส่งของท่านสว
ใช่เลย
นี่ถ้าพวกเจ้าได้รับเลือกก็คงพาบ้านเมืองดิ่งลงเหว
ล่มจมหมดแน่นอน
เจ้าน่ะสิ
ข้าพรรคอันดับหนึ่งไม่ได้แค่มาเปลี่ยนผ่านรัฐบาลแต่ว่ามาเพื่อเปลี่ยนแปลงประเทศจำเอาไว้
เราขอย้ำอีกครั้งเราจะไม่ตั้งรัฐบาลแข่งเราชัดเจนตลอดมาและตลอดไป
เฉาฉุย
จะแน่เหรอ
ไม่ว่ายังไงเราก็ไม่ยอมให้พรรคของไอ้พวกสามกีบ ได้เป็นผู้นำอย่างแน่นอน
สุดท้ายเสียงของประชาชนก็โดนเหยียบย่ำโดยกลุ่มคนแก่250 เสียง
49ไม่ใช่หรอ
หากข้าทำภารกิจนี้ไม่สำเร็จ ข้าคงจะต้องสนับสนุนพรรคเพื่อใครที่ได้รับความไว้วางใจเป็นอันดับสองให้สานต่อเจตนารมณ์ของ8พรรคร่วม
ขอบใจ
ยินดี
ตุ้ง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 
อุ๊ย เสียงโทรศัพท์เข้า หยิบในแอร์เมสแป๊บ
ตุ้ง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 
ฮัลโหลค่ะคุณพ่อ เอ๊ะ ดีลลับไหน ฮะ อะไรนะ ดีลลับที่ลังกาวี อ๋อ เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ ได้ค่ะรับทราบแล้วค่ะ ข้าขอขอบคุณพรรคก้าวไปเป็นอย่างยิ่ง
แน่นอน
พรรคเพื่อใครขออาสานำพาประเทศสู่ทางออก
โม้เปล่า
สุดยอด
แต่เนื่องจากพรรคก้าวไปเป็นทางตัน
ใช่
ดังนั้นเราขอเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลโดยไม่มีพรรคก้าวไป
มัน
ขอโทษด้วยนะ
สมน้ำหน้า
อุ๊ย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  เอาเลยข้าสนับสนุนอย่างเต็มที่
ขอบใจ
เรื่องจำนำข้าวหรือรถคันแรกอะไรนั่นน่ะ ข้าลืมไปหมดแล้ว
ดีแล้วล่ะ
เรามาฉลองด้วยมิ้นช็อกกันเถอะ
ข้าขอด้วยดิ
วเพื่อใครสู้สู้
เอาเพื่อใครสู้สู้
มิ้นไม่ช็อก แต่ประชาชนช็อก เผด็จการทหารฉีกรัฐธรรมนูญ แต่พรรคเพื่อใครเสียศูนย์ ฉีก MOU
สามหาว โทษทุกอย่างแต่ไม่เคยโทษตัวเองเลย ที่ไม่สามารถจัดตั้งรัฐบาลได้ ก็เป็นเพราะตัวของพวกเจ้าเองทั้งนั้น
ใช่แล้ว หากท่านสามารถตอบรับความไว้วางใจของเราได้ เราก็ไม่จำเป็นต้องทำอย่างนี้ แต่ทุกวันนี้ประชาชนรอไม่ได้
ใช่
เราต้องเดินหน้าต่อ
ขี้เกียจรอ
เสียใจด้วยนะอี
ไม่มีอะไรที่เราต้องเสียใจ ท้อแท้และสิ้นหวัง ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป การเมืองไทยได้เปลี่ยนแปลงไปตลอดกาล ข้าขอสู้จนกว่าอำนาจสูงสุดจะเป็นของปวงชน
แน่จริงก็มา มาเลย นี่แน่
นี่มันหมาหมูชัด
ไม่มีเพื่อนใช่ไหมล่ะ
เพื่อประชาชนที่รักของข้า
ข้าวต้มมัดแตกแล้วล่ะสิ
งงนะสิ
หักหลังชาวบ้าน
แพ้ก็แพ้ไปนะ
ถึงเวลาสายธาราที่อับแสง สว่างแจ้ง ด้วยหวังไม่ท้อถอย ประชาชนเฝ้าวันนี้ที่รอคอย ใจดวงน้อยตั้งตารอไม่นานไกล
พิราบขาว สยาย แย้มปีกบาน โบยบินผ่าน พัสสุธา นามว่าไทย
อนาคตภายหน้าเป็นอย่างไร สู่ยุคใหม่หรือไรจงนึกตรอง
อนาคตภายหน้าเป็นอย่างไร อำนาจใครจะอยู่คู่ปกครอง ขอบคุณครับ เชิญประชา
เชิญท่านก่อนเลย
ข้าจะทำให้ดีที่สุด
เดินทางปลอดภัยนะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณเจ้ามาก
ขอบคุณ
ขอบคุณเจ้าเช่นกัน
กันไว้เจอกันใหม่นะ
ช็อกเลยนะ
กลับก่อน
ไปพักผ่อนเถอะจะได้ไม่หลับในสภา
จะรออ่านแฮชแท็กใน X นะคะ
เจอกันนะคะพวกนางแบบทั้งหลาย
รักส้มทุกคนนะครับ